สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวสุกัญญาดับชัย เจ้าพนักงานแรงงานประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลารับหน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์ สสคสงขลา Weekly News รายการข่าวที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา สัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา และนางสาวกัลยาพรทองจันทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา พิธีสมโภชเทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษา ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดโพปัทมาวาส พระอารามหลวง และนำเทียนถวายวัดหัวป้อมใน ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชยพล กังพานิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหน่วยงานความมั่นคงทางทะเล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสงขลา เพื่อแลกเปลี่ยนและรวบรวมข้อมูลข่าวสารด้านความมั่นคงทางทะเล พร้อมทั้งหารือแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางรัชดาพรทองส่งโสม เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน และนายอ่าวเท่าถ้วย เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาเมียนมา เข้าร่วมบูรณาการตรวจคัดกรองเพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้เบื้องต้น เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่า อาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสงขลา ณ สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหัวหน้าหน่วยงานภาคเอกชนครั้งที่ ห้า ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสงขลา เพื่อติดตามความก้าวหน้าและสรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญตามภารกิจของจังหวัด กระทรวง กรม และภารกิจที่สำคัญตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชยพล กังพานิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลา เพื่อติดตามแก้ไขปัญหาความจำเป็นและความสำคัญเร่งด่วน วิเคราะห์สถานการณ์ในพื้นที่สี่อำเภอและพื้นที่ปกติ พร้อมทั้งประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและขับเคลื่อนมิติความมั่นคงทางบก ทางทะเลและชายแดนไทยมาเลเซีย ในภาพรวมของจังหวัดสงขลา และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสงขลา โดยมีนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวณัฐยาสมมาตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวโสวรรณจุนวันโน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมในงานเผยแพร่คู่มือ แนวทางว่าด้วยการปฏิบัติของแรงงานข้ามชาติ และการประชุมเผยแพร่รายงานภายใต้เงามืดของฝูงเรือประเทศไทยแรงงานข้ามชาติ ในงานระดับล่างของภาคการแปรรูปอาหารทะเลในไทย ณ โรงแรมอิสตินแกรนด์พญาไทกรุงเทพ นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา มอบหมายให้นางจุติวดีคงตุก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสมรคุ้มวิริยะ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการถอดรายการสินค้าไทย สิบ ประเภท ดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริษัทห้องเย็นโชติวัฒน์หาดใหญ่จำกัดมหาชน และบริษัทโชติวัฒน์อุตสาหกรรมการผลิตจำกัดมหาชน วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริษัทซีเวลโฟเซนฟู้ดจำกัด และบริษัทไทยยูเนียนซีฟู้ดจำกัด วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีทอดผ้าป่า มูลนิธิตึกพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลสงขลา เพื่อรวบรวมปัจจัยจากผู้มีจิตศรัทธาสมทบกองทุนสงฆ์อาพาธสำหรับเป็นค่าใช้จ่าย ค่ารักษาพยาบาลให้กับสงฆ์สามเณรที่อาพาธและแม่ชีที่ป่วย รวมทั้งจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับอาคารผู้ป่วยนอก และอุบัติเหตุ ณ โรงพยาบาลสงขลา โดยมีนายแพทย์สวัสดิ์อภิวัจนีวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบสอง เป็นประธานในพิธี นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่คณะตรวจประเมิน เข้าตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจสถานประกอบกิจการ สอง แห่งได้แก่ หนึ่ง บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัด สอง บริษัท เค แอนด์ เค Superstore จำกัด วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจสถานประกอบกิจการ สี่ แห่งได้แก่ หนึ่ง บริษัทสงขลาไบโอแมสจำกัด สอง บริษัทอุตสาหกรรมทวีวงศ์หาดใหญ่จำกัด สาม บริษัทดิปโปรดักต์ประเทศไทยจำกัด สี่ บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชน วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจสถานประกอบกิจการ สอง แห่งได้แก่ หนึ่ง บริษัทสุชยาฟู้ดจำกัด สอง บริษัทคิงฟิชเชอร์โฮลดิ้งจำกัด วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมพิธีเปิดสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา โดยมีนายชยาวุฒิจันทร อธิบดีกรมที่ดินเป็นประธานในพิธีเปิด และนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบโฉนดที่ดินให้กับราษฎร วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าส่วนหน่วยงาน สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมแหลมสนอ่อน สำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลา เพื่อร่วมพิจารณาแผนผลการปฏิบัติงานตามแผนนโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวง สนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ตลอดจนเรื่องสำคัญอื่นๆ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ บริเวณลานหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัดสงขลา เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีถวายราชสักการะและวางพานพุ่ม เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมจังหวัดสงขลา โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระโคะ ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา โดยมีนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระดับจังหวัด ณ บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หมู่ที่สี่ ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปปสงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลามอบหมายนายทิแซ่เฮง นางทิติชยาแซ่อึ่ง นางสาวไทยรัตน์สิงห์เล็ก นักวิชาการแรงงานเข้าปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าว โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด ห้าสิบสาม ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด สามร้อยหกสิบสอง คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน สัญชาติเมียนมา ห้าสิบหก คน สัญชาติกัมพูชา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน และอื่นๆ หนึ่งคน และมีเรือแจ้งออก เจ็ดสิบแปด ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย สองร้อยห้าสิบสอง คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน สัญชาติกัมพูชา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน ห้าสิบ ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด สี่ร้อยสิบเก้า คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยสามสิบ คน และสัญชาติกัมพูชา หนึ่งร้อยสาม คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ